นายปิตินัทนิธิธานีนายอำเภอหนองสูงพร้อมด้วยนายจำเนียนกรดวงสาธารณสุขอำเภอหนองสูงนายมีนาเมืองโคตรปลัดอำเภอสจ.ดุสิตกลางประพันธ์นายจำนงสุริยวงศ์กำนันตำบลภูวงได้ลงพื้นที่ตรวจสถานที่ดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามห้วยบางอีบ้านนาตะแบงหมู่ที่ 7 ยังไม่แล้วเสร็จปล่อยให้ชาวบ้านตำบลภูวงเดือดร้อนมีความลำบากในการเดินทางข้ามห้วยบางอีในช่วงฤดูการทำนาเบื้องต้นได้ประสานหน่วยงานโยธาธิการและผังเมืองมุกดาหารปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปด้านนายสรศักดิ์จำปาผู้ใหญ่บ้านนาตะแบงหมู่ที่ 7 กล่าวว่าสะพานดังกล่าวเป็นสะพานไม้ที่ชาวบ้านนาตะแบงหมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 7 ได้ระดมจิตอาสาร่วมกันดำเนินการก่อสร้างสะพานไม้ข้ามห้วยบางอีชั่วคราวเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในการสัญจรไปมาในการเดินทางขณะนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากการสัญจรไปมาในช่วงฤดูฝนของการทำนาชาวบ้านในพื้นที่ตำบลภูวงเป็นสะพานข้ามห้วยบางอีสัญจรไปมาร่วมกันในช่วงฤดูทำนาแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการเหลียวแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชาวบ้านต้องใช้เส้นทางอ้อมในการเดินทางรวมถึงไม่สามารถขนพืชผลทางการเกษตรไปค้าขายได้ชาวบ้านนาตะแบงหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 จึงขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านตำบลภูวงให้แล้วเสร็จโดยเร็ว